สวัสดีครับคุณลูกค้า รับอะไรดีครับ
อืม ฉันเอาสเต็กหมูขอแบบสุกนิดหน่อยนะคะ
ฉันก็เอาสเต็กหมูสุกแบบปานกลางนะคะ
โอเคครับ แล้วคุณลูกค้าล่ะครับ
เออฉันก็เอาสเต็กด้วยค่ะ แต่เอาแบบสุกๆเลยนะคะ
ต้องขอโทษนะครับ ร้านเรามีแต่สเต็กสุกปานกลาง แล้วก็สุกไม่มาก แต่สุกๆร้านเราไม่ทำครับ เพราะมันจะทำให้มันเหนียว
นี่ก้อย เธออย่าบอกนะ ว่าเธอไม่เคยกินสเต็กอะไปอยู่รูไหนมาเนี่ย
งั้นเอาแบบสุกปานกลางก็ได้ค่ะ
ดูก็รู้ว่าไม่เคยกินสเต็กจริงๆ
คุณเคยรู้สึกต่ำต้อยเพราะความจนไหม
เออ นี่ยุ้ย ไอ้ผู้ชายที่มันมาตามจีบฉันน่ะ มันบ้านนอกมากเลยนะ ฉันจะทำยังไงให้มันเลิกตามตื้อฉันดีเนี่ยโอ้ย
ฉันว่าเขาก็เป็นคนดีนะโม
คนดีฉันไม่ชอบ ฉันชอบคนรวยค่ะ นี่ก้อย อย่าบอกนะ ว่าเธอไม่เคยดื่มกาแฟอ่ะ อันเนี้ยเขาเอาไว้คน เขาไม่ได้เอาไว้ดูดนะ มานี่เดี๋ยวฉันสอน นี่แกดูฉันนะ เขาเอาไว้คนแบบนี้ แกนี่ นับวันก็ยิ่งตลกเนาะ
ก้อย ฉันขอใช้แชมพูเธอหน่อยได้ไหม ของฉันหมดอ่ะ
เออยุ้ยของฉันหมดแล้วอ่ะ
นั่นไง เธอใช้ยี่ห้อเดียวกับฉันเลยอ่ะ ฉันขอยืมหน่อยนะ พอดีของโมฉันใช้ไม่ได้อ่ะ
เออขอโทษนะยุ้ยของฉันหมดจริงๆอ่ะ
โหก้อย เธอขี้เหนียวอะไรขนาดนั้นน่ะ ก็แค่แชมพู ยุ้ยมันคงไม่ใช้ของเธอหมดหรอก ที่เธอไม่มีเงินจ่ายค่าห้อง ยุ้ยมันยังให้เธอยืมเงินเลย ยุ้ยดีกับเธอแค่ไหน เธอลืมไปแล้วเหรอ ยุ้ยดีกับเธอแค่ไหน เธอลืมไปแล้วเหรอ
ก้อย ก้อย
ฉันไม่ได้ไม่อยากให้เธอยืมนะ แต่ของพวกนี้เธอใช้ได้จริงๆหรอ
แล้วขวดนี่มันคืออะไรอ่ะ
ขวดเนี้ย ฉันเก็บมาจากถังขยะ
ฉันขอโทษนะก้อย
ไม่เป็นไร
ก้อย พอดีฉันซื้อของมาเกินอ่ะ จะคืนเขาก็ไม่ได้ เธอช่วยแบ่งไปใช้หน่อยได้ไหม ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าร้านคุณจะมีสเต็กสุกนิดเดียวหรือสุกปานกลาง แต่เพื่อนฉันอยากได้แบบสุกๆ คุณก็แค่ทำมา ถ้าทำไม่ได้ ก็ไปเรียกเจ้าของร้านมาคุยกับฉัน
เออทำได้ครับทำได้ครับรอสักครู่นะครับ
คนพวกเนี้ยเก่งแต่ข่มคนอื่น ไม่ต้องไปกลัวนะก้อย คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด จริงเหรอ
อ้าวยุ้ย นี่เธอก็ไม่รู้เหมือนกันเหรอ
ก็ใช่นะสิ ทำไมอ่ะ การที่ฉันไม่รู้ นี่มันผิดเหรอ อ๋อ อันเนี้ยเขาไม่ได้เอาไว้คนอย่างเดียวนะโม มันสามารถดูดได้ด้วยนะ นี่เธอไม่รู้เหรอ
ขอบคุณเธอมากนะยุ้ย ตั้งแต่ฉันมาอยู่ที่นี่ เธอคอยดูแลฉันดีมาตลอดเลย
ขอบคุณทำไม ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ ปะเราไปกินข้าวกัน เดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเอง
ชีวิตในเมืองฉันโชคดีจังที่มีเพื่อนดีๆแบบนี้